แผ่นดินไหวไปเมื่อเดือนที่แล้วก็ทำอะไรอุโมงค์แห่งนี้ไม่ได้นะครับ เก่งจริงๆนะครับ วิศวกรไทย คนไทยทำเองบ่เนาะนะครับ นี่ครับ การออกแบบแบบสุดยอดนะครับ ทำเป็นอุโมงค์ แล้วก็ทำเป็นท่อแบบครอบเป็นอุโมงค์เลย โอ้ แล้วก็ทำเป็นราวแบบนี้ด้วยนะครับ สำหรับคนแก่คนพิการนะครับ เดินเหนื่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC บอกกินแหลง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ หน้าห้าง วันนี้จะพาพี่ๆ FC นะครับ หรือว่าถ่ายทำให้พี่น้องทางบ้านนะครับ พี่น้องคนลาว ได้เห็นนำกันนะครับ ประเทศไทยพัฒนาและเจริญไปไกลขนาดไหนแล้วนะครับ เพิ่นว่า จุดนี้มีอุโมงค์ใต้ดินนะครับ เป็นห้างสูงใหญ่ ข้างในมีอุโมงค์ด้วยนะครับ มาไปเบิ่งนำกัน ว่ามีจริงบ่นะครับ เพิ่นทำได้ยังไง อุโมงค์ใต้ดิน ทะลุความเจริญ โอ้ มีทางลงแบบนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วถ้าเอาเข้าไปข้างในก็จะเป็นแบบ บันไดเลื่อนลงนะครับ แต่ว่า อยากพาพี่ๆนะครับ ลงทางนี้ ลงแบบบันไดธรรมดา ป๊าดเจอนะครับทางนี้ โอ้โห เปิดแล้วก็ดึงด้วยนี่แหละนะครับ ลงมาก็จะเป็นห้าง แบบ ขายของร้านสรรพสินค้านะครับ คนเดินเยอะในแต่ละวันนะครับ อ๋อ ประเทศไทยทำได้ไงนะครับ นี่ครับ สุดน่าทึ่งจริงๆนะครับ โอ้
แต่
โอ้โห บอกกันเลยนะครับ อุโมงค์ของไทยนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ มันก็แบบ โอ้ สุดยอดนะครับ ไม่เคยมองข้ามความปลอดภัย โอ้ มาเบิ่งเอาเด้อนะครับ พี่น้องทางลาวไม่เชื่อว่าคนไทยมีอุโมงค์ใต้ดินนี่ครับ เดินอุโมงค์ทะลุความเจริญ ห้างแทบแตก ป๊าด จะทำได้ยังไงนะครับ อุโมงค์ใต้ดินลึกมาก โอ้โห ไม่เจริญจริงไม่รวยจริงคงทำไม่ได้นะครับ อุโมงค์ยาว 200 กว่าเมตร ป๊าด คนเดินเยอะมากนะครับ ผ่านในแต่ละวันนะครับ เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุนะครับ ในการข้ามถนนนะครับ เพราะว่าข้างบนเป็นสี่แยก เพิ่นก็เลยนะครับทำอุโมงค์ให้คนเดินผ่าน ข้างล่างไม่ต้องกลัวรถชนนะครับ แบบสบายเดินแบบชิลๆ นี่แหละความปลอดภัยของไทยนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ ถือว่าปลอดภัยสุดๆ ยอดจริงๆนะครับ สุดน่าทึ่ง เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นนะครับ แบบนี้ แผ่นดินไหวไปเมื่อเดือนที่แล้วก็ทำอะไรอุโมงค์แห่งนี้ไม่ได้นะครับ เก่งจริงๆนะครับ วิศวกรไทย คนไทยทำเองบ่เนาะนะครับ นี่ครับ การออกแบบแบบสุดยอดนะครับ ทำเป็นอุโมงค์ แล้วก็ทำเป็นท่อแบบครอบเป็นอุโมงค์เลย โอ้ แล้วก็ทำเป็นราวแบบนี้ด้วยนะครับ สำหรับคนแก่คนพิการนะครับ เดินเหนื่อยก็จะพิงราวตรงนี้ได้ ออกแบบถือว่า อำนวยความสะดวกให้ทุกคนนะครับ เพิ่นมองแบบ มองไกลนะครับ เห็นได้ว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับมาเดิน เพิ่นก็ทำราวไว้ให้จับครับ ก็คนเดินเยอะในแต่ละวันนะครับ เต็มเลยอุโมงค์ ป๊าด ทะลุความเจริญจริงๆครับ สุดสวยงาม
ประโยชน์คืออะไร
เดินกันเต็มเลยนะครับ มีเวลาปิดเปิดด้วยนะครับ โอ้ ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง5 ทุ่ม 45 เกือบเที่ยงคืนเลย ข้างในนะครับมีป้ายโฆษณา เต็มไปหมด เมืองใต้ดินของไทยอย่างหรูหรา นี่ครับ อุโมงค์นี้ทะลุรถไฟฟ้าได้นะครับ ใครจะไปนั่นไปนี่ก็มาต่อแถวตรงนี้นะครับ ต่อแถวกันไปเลยนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ ออกมาก็จะเจอที่เดิม เดินมาตั้งแต่ฝั่งนู่นนะครับ น่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับ เมื่อกี้นะครับ อุโมงค์ก็จะอยู่ใต้ถนนนี่แล้วนะครับ จุดนี้นะครับ บอกกันเลยสุดยอด ทำได้น่าทึ่งจริงๆนะครับ เดินมาแต่นู่นนะครับ จนถึงนี่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ผมก็พาพี่ๆนะครับมาอัปเดตให้นะครับชมนำกันส่ำนี้นะครับ ให้พี่น้องทางบ้านได้เห็นความเจริญของไทยนะครับ สามารถมีเมืองใต้ดิน ทำเมืองใต้ดินได้ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหลงทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนบ่าวกิแหลงการกดแชร์ออกไปนะครับ ใต้คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ